สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้ว นะครับ Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนี่แหละนะครับ ช่วงนี้ ถ้าใครถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามคลิป Winya เนาะ ถนนที่ ทำอยู่ในตลาดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ในเทศบาลใน ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ ที่ถนนที่สามารถที่จะข้ามไปหนองบัวลำพูได้นะครับ ไม่รู้ว่า เสร็จหรือยังหรือว่าไปถึงไหนแล้ว ความคืบหน้าของถนน นะครับ ระหว่าง ตัวตัวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เองนะครับ ตัวในตลาดเทศบาลนะครับ ไม่รู้ว่าถนนตรงนั้นนะเขาทำไปถึงไหนแล้ว จะเสร็จยังหรือว่าเปิดใช้งานแล้ว นะครับ Winya ไม่ได้มาสักหลายวันเนาะอยากจะไปติดตามดูตรงนั้นว่า ถนนตัวนั้นมันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแน่ถ้าพี่น้องมีโอกาสเดินทางมานะครับช่วงนี้นะครับนะ อ่า อยาก ไปติดตามให้พี่น้องดูนะครับ อยากติดตามให้ เอฟ ซี ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะเรา Winya จะพาไปดูนะ Winya เริ่มคลิปจากนี้เลยโมนันซ่าร้านกาแฟร้านกับข้าวอะไรนี่แหละนะครับ มีทุกอย่างเลยตรงนี้เนาะ ครับกำลังปรับปรุงใหม่เยอะแยะเลยนะโมนันซ่านี่ก็ นะครับอ่ะไปดูนะครับ Winya เริ่มคลิปจากตรงนี้แหละนะโมนันซ่านี่แหละครับนะ ลิงตัวใหญ่ๆก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาวันนี้วันเสาร์นะครับเห็นไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่กันน่าดูอ่ะนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยว อ่า แถวเขื่อนอุบลรัตน์ก็ลองมาแวะชิมกาแฟ ที่นี่หรือก็ทานอาหารที่นี่ได้นะครับ ร้านมูนันซ่านะครับ รถเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เพราะว่า Winya เห็นว่า เอฟ ซี ที่ที่เดินทางจะไปอำเภอโนนสังได้ไปอำเภอหนองบัวลำพูได้ จังหวัดหนองบัวลำพูได้ ไปเมืองเลยไปเพชรบูรณ์อะไรได้หมดนะครับ เส้นนี้นะ Winya ก็เลยว่ามัน มัน มันเป็นถนนที่ว่า พูดง่ายๆว่าถนนเส้นหลักเลยแหละตอนนี้นะถือว่าเป็นเส้นหลักได้แล้ว ถ้าพี่น้องอยู่ในโซน ขอนแก่นที่จะไปเมืองเลยนะก็ไปเส้นนี้ได้เลยนะครับนะไปเส้นได้เลย ครับ ก็ บอกอยากจะบอก เอฟ ซี ว่าถนนเส้นนี้ มันสามารถที่เดินทางไปเมืองเลยได้ นะครับไป อ่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนโซน โซนนี้นะโซนอำเภอน้ำพองโซนเขาสวนกวางเราจะออกไปเมืองเลยเงี้ยมานี่ได้มาหนองบัวลำพูตรงนี้ได้นะครับเนาะ นะครับ ก็
เอาหยัง
จะมีเสียงแทรกอีกนิดหน่อยนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กน้อยนะครับผมเอาเลยจะพา เอฟ ซี ไปดูถนนช่วง อยู่ตรง ตลาดอุบลรัตน์นั่นแหละครับ ว่าช่วงนั้นเขามีการขยายถนน ถ้า เอฟ ซี เคยมาก็คงจะรู้นะเพราะว่า มันเป็นการขยายถนนออกให้กว้างนะครับ แล้วก็ ขยับขยายถนนเพื่อรองรับรถที่เข้ามาใน ตัวอำเภอบ้าง หรือจะวิ่งผ่านไป อ่าทางหนองบัวลำพูได้นะครับ ก็ เพื่อรองรับนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าถนนเส้นนี้ เขาทำไปถึงไหนแล้วความคืบหน้าของถนนนะครับ ไปถึงไหนแล้วเนาะครับอยากจะให้ เอฟ ซี ดูว่า เขาปล่อยให้เราใช้ยังหรือว่ารูปร่างถนนเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง บางที เอฟ ซี เคยมาตั้งนานแล้ว แต่ช่วงนี้ไม่เคยได้มาเลยเนาะ ก็อยากจะ รู้ความ คืบหน้าของการทำถนนนะครับ และอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นั้น เป็นยังไงบ้างนะครับ Winya ก็ยังภูมิใจอยู่ว่ายังมี อ่า โอกาสได้เห็นถนนสวยๆเส้นนี้อยู่นะครับ Winya นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นความเจริญของเขื่อนอุบลรัตน์เสียแล้วนะเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้น มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเออเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่เลยเนาะอะไรเงี้ยที่เขามาต่างจากต่างจังหวัดเนาะ ก็เป็นมันอย่างที่ผมบอกนะครับว่า อ่าเป็นเป็นอ่าเนื้อที่ของในตัวตลาดนั้นเป็นของของกฟผนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะขยายอะไรได้เนาะ ครับ ผมก็ที่แรกผมก็ไม่รู้หรอกนะ พอมาสืบจริง ๆ แล้วมาสอบถามจริงแล้วก็รู้เรื่องนะครับ ว่าเป็น ที่ของกฟผนะครับแห่งประเทศไทยเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนที่มีก็มีส่วนที่ขยายแล้วก็มีเนาะอ่ะเริ่มแล้วครับเห็นไหม พอเข้ามาช่วงตลาดช่วงนี้มันก็จะเป็นถนนสี่เลนแล้วเห็นไหม รถที่จอดริมถนนอีกได้นะครับ แล้วเลนวิ่งอีกสองเลนนะครับ เป็นถนนสี่เลนได้เนาะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงก็อยากให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะ ว่าเป็นยังไงบ้างเอ๊ะมองไปรู้สึกว่าเห็นสะพานลอย เด่นเลยนะครับ สีเหลืองอละอลามเลยอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แต่ด้านขวามือ Winya เนี่ยเห็นไหมมันมีร้านค้าหรือว่าตึกแถวเกิดขึ้นใหม่ๆอีกเยอะนะครับ เพราะว่า ถนนฝั่งเนี้ยมันเป็นของของส่วนบุคคลได้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นกทางถนนกฟผนะครับอ้าวนี่มีแมคโครเขาทำงานอยู่นะนี่ฮะนี่เห็นไหม เนี่ย ก็ลาดยางเลี่ยมเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมลาดยางเลี่ยมเลยแต่แมคโครยังเก็บงานอยู่น่าจะน่าจะเคลียร์พื้นที่นะครับเนาะ น่าจะอ่าเขาทำมาเรียกเรียกเรียกอะไร เป็นฟุตบาทถนนใช่ไหมข้างๆร่องถนนร่องกลางถนนก็เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเลยเห็นไหม ถ้า เอฟ ซี เคยมา นานๆไม่ได้เคยมานะครับไม่ไม่ได้มานะก็ก็ตามคลิป Winya นะครับ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลย คือถนนกว้างขวางแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่แคบอย่างที่คิดแล้วนะนะครับ อย่างร้านค้านี่ก็รถจอดเลยได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ร้านค้าพวกนี้นะไปรษณีย์หน้าไปรษณีย์นะ เนี่ยเห็นไหมหนึ่งเลนสองเลนสามเลนนะครับ เลนเลี้ยวเลนอะไรก็น่าจะ ดีหมดแล้วอ่ะ ตรงฟุตบาทนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะแต่ยังไม่ได้เก็บงานเรียบร้อยนะครับเนาะเนี่ยยังยังยังมีการทำอยู่นะเห็นไหม มีไฟแดงนะเพื่อนๆนะครับมีไฟแดงนะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งาน นะครับยังไม่เปิดใช้งานเป็นทางการนะครับ ยังมีความรับเอ้ยช่วงนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะนี่ ไฟแดงนี่ยังยังไม่ได้ใช้งานนะครับเพื่อนๆขอบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะ นี่เห็นไหมตรงตลาดหน้าเทศบาลเห็นไหม เป็นเป็นฟุตบาทนั่งเดินสบาย นี่ แต่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ไม่เสร็จดีนะครับยังไม่เรียบร้อยดี แต่ก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับเนี่ยเห็นไหม มีคนงานก่อสร้างมีคนงานมาทำความสะอาดเก็บงาน ปูกระเบื้องถนนอยู่เอ่อฟุตบาทอยู่นะครับเห็นไหมนี่ ไม่นานนะครับไม่นานคงเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยว Winya จะมาเกาะติดให้ เอฟ ซี ดูถ้าเกิดว่าเปิดใช้เป็นทางการแล้วเนาะ เปิดใช้เป็นทางการแล้วเดินแบบไฟดงไฟแดงเปิดใช้งานอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากอะเพื่อนเห็นไหมสังเกตไหม ก็คือฟุตบาทข้างกลางข้างถนนเห็นไหมอันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปูเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็มีแต่เก็บโคลนเก็บเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเนี่ยคนงานเก็บอยู่นะครับเก็บขี้ดินขี้โคลนขี้หินขี้ดินทรายอะไรพวกนี้ออกจากข้างถนนอยู่นะนี่เห็นไหม นะครับนี่ มาร่องกลางก็มีคนงานเก็บงานอยู่นะครับทาสีอ้าวทาสี นะครับ นี่ มี สะพานลอยนะครับตรงนี้เพราะอะไรถึงมีสะพานลอยเพราะว่ามีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอนุบาลนี่แหละอนุบาลอุบลรัตน์นี่แหละครับสะพานลอยบนหัว Winya นะ อืมเอา ใกล้เคียงแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี อ่าที่ท่านไม่ค่อยได้มาก็คงจะตามคลิปดู Winya นะครับนะ Winya ก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ถนนหรือว่า บรรยากาศถนนที่เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยเขาทำเป็นยังไงบ้างรูปร่างเป็นยังไง ไฟแดงมาตั้งตรงกลางถนนยังไงเนี่ย หรือยังไงนะคะออกแบบยังไงไม่เข้าใจถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอ อ่าโนนสังไปหนองบัวลำพูได้นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าพระใหญ่นู่นแหละตรงไปเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนาะแต่ไฟแดงยังไม่ได้ใช้งานนะครับไฟแดงยังไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ น่าจะ เดือนนี้เดือนกันยา เดือนตุลานะครับ Winya มั่นใจเลยเดือนตุลาน่าจะเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแน่ๆ
เดินไม่ได้ด้วย
นะครับ ครับคุณแม่โคจ้อยร้านบอกเป็นแม่โคใหญ่จ้อย เห็นไหมฮะทางเข้ามานี่เป็นคอนกรีตนะครับ แต่
จะไม่ได้
ต่อจากคอนกรีตนั้นก็จะเป็นลาดยางนะครับลาดยางนี่เลยนะครับลาดยางยาวๆมาเลยนะครับ
ด้วย
ลาดยางยาวๆมานะ ก็มีการทำงานเก็บงานอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องเห็นไหม อืม นี่ถ้ามุ่งหน้าเข้าเขื่อนก็มาสะดวกสบายแล้วกว้างขวางแล้วนะครับนี่กว้างขวางแล้วนะ นี่เลยโอ้ ไม่นานเกินรอเพื่อนๆคิดว่าไม่นานเกินรอคงได้เห็นถนนเส้นนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ สมที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคอีสานอีกนะครับเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวของขอนแก่นเราอีกที่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เข้าไปด้านในนะครับ Winya ไม่มีอะไรมากหรอก Winya จะพามาชมถนนไปกลับไปเที่ยวหนึ่งกลับดูด้านโน้นนะครับ กลับไปดูว่าทำมันเหลือตรงไหนบ้างนี่เขาก็ทำแล้วเนี่ยนี่เนี่ยเป็นร่องร่องถนนนะครับอ่านั่นก็เป็นร่องระบายน้ำเป็นร่องระบายน้ำนะนี่ที่เก็บงานเนี่ยคือร่องระบายน้ำน่าจะปูเป็นหินอ่อนหรือจะเป็นเป็นอะไรยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวถ้าเปิดใช้เป็นทางการใน Winya จะมาเกาะติดให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนี่ยยังมีการทำงานอยู่นะครับยังมีการทำงานอยู่นะนี่เห็นไหมนะครับนี่น่าจะเทเป็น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 ร่องระบายน้ำนะครับเห็นไหมใช่ครับเป็นร่องระบายน้ำนะครับฝนตกอะไรก็คงจะสะดวกสบายขึ้นเนาะนะครับอ่านี่เอออ่ารูปแบบถนนจะเป็นยังไงยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ก็น่าจะจะเสร็จนะครับเดือนเดือนเดือนตุลาสิ้นเดือนตุลา Winya น่าจะน่าจะเรียบร้อยนะครับน่าจะน่าจะเรียบร้อยอ่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปทางอำเภอโนนสังนะครับนี่มีไฟแดงโอ้มันต้องเก็บงานเยอะอยู่นะครับนี่เห็นไหมเลี้ยวมาอำเภอโนนสังนะครับเลี้ยวมาเลยนะครับออกซ้ายมือไม่รู้ว่าไฟแดงถ้าเปิดใช้งานแล้วจะเป็นเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่ายังไงก็ก็คอยติดตามดูนะครับเพื่อนๆนะนี่คอนกรีตก็จะมาถึงประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นลาดยางลาดยางมาต่อยมาต่อยอะไรเนี่ยยาวไปโน้นเลยนะครับไปเชื่อมกับถนนที่มาจากหนองบัวลำพูโน้นแหละนะครับโน้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยายจะกลับไปดูตรงอ่าบนทางที่หน้าอนุบาลอุบลรัตน์นั่นนะครับนี่ลาดยางมาถึงจุดนี้นะครับตรงฟุตบาทที่เขาทำมามันน่าจะถึงประมาณนั้นนะครับเนาะถ้ามาจากหนองบัวอ่ะก็มาตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไฟแดงนี้เปิดใช้งานแล้ว Winya ก็จะมาเกาะติดให้ เอฟ ซี ดูว่าไฟแดงที่เป็นไฟแดงนั้นจะเป็นแบบไหนเป็นลักษณะอย่างไรอย่างเลี้ยวซ้ายตั้งเกิดเดินทางมาทางหนองบัวลำพูนะครับเลี้ยวซ้ายเลยผ่านตลอดเลยหรือเปล่าหรือต้องรอสัญญาณไฟนะครับเนาะเดี๋ยวให้งานเสร็จเรียบร้อย Winya ก็จะมาเกาะติดให้ เอฟ ซี ดูนะครับแต่ถนนด้านนี้เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์เลยนะครับทาสีสัญลักษณ์ขาวดำก็คือจอดรถได้นะครับเขตนี้บริเวณนี้นะครับถ้าขาวกับแดงไม่สามารถจอดได้นะครับขาวดำนี่จอดได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จอดรถจอดรถได้เลยนะครับขาวดำนะนะครับนี่ ตีเส้นขาวดำยาวเลยนะครับ ก็แสดงว่าจอดรถได้ในบริเวณนี้นะครับจอดสามารถที่จอดได้นะครับจอดรถได้นะครับ นี่เลย ก็มีเจ้าหน้าที่หรือคนงานเข้ามาทาสมทาสีกันนะครับเนาะตีเส้นตีเส้นทากันอยู่นะครับอ้าวนี่เห็นไหม ขันเขื่อนคนเขื่อนมันต้องมีปลาแบบนี้ต้องมีปลาแบบนี้นะครับ นี่เลยเนี่ยเห็นไหม ริมเนี้ยเสร็จหมดเลยนะครับ เห็นไหมถนนเสร็จฟุตบาทเสร็จเรียบร้อย ก็คนที่ทำบ้านเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> คงจะเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าถนนสูงกว่าแล้วนะครับด้านนี้นะเห็นไหมไม่เป็นไรบ้านยกใหม่ได้นะครับทำใหม่ได้ถนนทำแล้วก็อีกหลายปีถึงได้ทำใหม่เนาะเห็นไหมพอมาถึงจุดนี้เป็นไฟแดงเห็นไหมครับผมว่าต้องรอสัญญาณไฟแล้วล่ะถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าเปิดใช้งานจริงนะครับน่าจะรอสัญญาณไฟนะครับอาจจะเลี้ยวขวาเข้าไปในตัวเขื่อนอุบลรัตน์หรือในตลาดไปหน้าอำเภอไปสพอก็น่าจะรอสัญญาณไฟนะครับนี่นะครับนี่ไฟแดงนะครับเพื่อนๆนี่นะก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับไฟแดงไม่ใช้งานนะครับยังเปิดใช้แบบเป็นไฟกระพริบอยู่นะครับเนี่ยก็มีคนงานเก็บงานแล้วครับเริ่มเก็บงานแล้วเนี่ยเห็นไหมเริ่มจะมาเอาหินเอาดินเอาทรายที่มันตกเคลเคคละอยู่ตามถนนเนี่ยก็เริ่มเก็บแล้วนะครับต่อไปจะมาติดต่อธนาคารสามารถที่จอดน่าจะจอดได้หมดแถวเนี้ยนะครับท่านไม่เกรงใจว่ามันเกะกะหน้าร้านเขานะครับเห็นไหมนี่นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเสร็จเรียบร้อยเกาะกลางอะไรไม่มีโอ้โหร้านค้าเตี้ยไปเลยนะเพื่อนๆนะเตี้ยไปเลยตรงนั้นนะครับนี่เตี้ยไปเลยอ้าวต่อจากนี้ไปยังไงเนาะจากช่วงนี้มานี้หรือยังไม่ทำนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเปิดเป็นทางการแล้ว Winya ก็จะมาเกาะติดให้ เอฟ ซี ดูนะครับมาเกาะติดเหตุการณ์หรือว่าการเปิดถนนนี้เป็นยังไงบ้างหลังไงบ้างจะสวยงามแค่ไหนอย่างไรเนาะนะครับอาจจะมาติดตามช่วงกลางคืนถ้าเกิดเปิดไฟแล้วกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างมันเสี่ยงกับการอุบัติเหตุไหมยังไงเนาะเดี๋ยวให้กำลังแรงใจ Winya ติดตามให้กำลังใจไว้เรื่อยๆนะครับก็จะรู้เนาะวันนี้ Winya ไม่มีอะไรมากหรอกอย่าพา เอฟ ซี มาติดตามความคืบหน้าการขยายถนนของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเทศบาลอุบลรัตน์นะครับครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอก Winya ก็อยากจะให้ เอฟ ซี เห็นนะครับเหตุการณ์จริงๆหรือว่าถนนความคืบหน้าของถนนจริงๆนะครับนี่ครับเดินทางมาจากขอนแก่นก็มาเชื่อมต่อได้เลยว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างถนนมีไฟอะไรเรียบร้อยนะครับถ้าเสร็จแล้ว Winya จะพา เอฟ ซี มาติดตามดูนะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากหรอกขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคิดว่ามันดีกับ เอฟ ซี ได้ประโยชน์กับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ